ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเดินทางกลับบ้านที่ขอนแก่นครับก็มาทางอำเภอคำชะอีแล้วผ่านมาทางนี้ นี่เป็นวัดป่าธรรมนิมิตโพ พอดีว่าผมขับรถมาแล้วเนี่ยเห็นเจดีย์สูงเด่นมาแต่ไกลครับ นี่ฮะ สูงมากนะครับแล้วก็สวยงามมากด้วยพอเห็นมาแต่ไกลปุ๊บผมก็เลยเลี้ยวรถเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ แต่วัดเงียบๆครับ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถ โอ้ยาวนะผมว่าหลังนี้ค่อนข้างยาวแล้วก็สวยงาม ตรงนี้เป็นวิหารภูริทัตตมหาเถระก็คือหลวงปู่มั่นนั่นเองครับบรรจุอัฐิ พร้อมเสร็จพ.ศ. 2521หลวงปู่มั่นตรงนี้ครับตรงนี้เป็นศาลาสุธรรมานุสรณ์ เดี๋ยวผมขึ้นไปกราบหลวงปู่มั่นก่อนนะนี่เป็นป่าเลยครับเนี่ย ป่ารอบด้านเลยครับ ผมเดินทางไปนครพนมนะช่วงนี้ครับวันที่10ช่วงวันที่10ธันวานะแล้วพอเดินทางกลับเนี่ยผ่านมุกดาหารผ่านกาฬสินธุ์อะไรเงี้ยก็เห็นวัด ต่างๆเนี่ยที่ เราไม่คุ้นเคยนะหลายวัดเลยครับผมก็แวะชมไปเรื่อยเลยอะ แล้วก็คนน้อยมากเงียบ เงียบมากอะบางทีผมก็ <laughs> กังวลเรื่องสุนัขมากกว่านะปกติเวลามาวัดเนี่ยถ้าเกิดเงียบๆอย่างนี้แต่ไม่มีนะที่นี่นะ มีด้านหน้าเมื่อกี้เข้ามาอยู่ ครับหลวงปู่มั่นนะครับตรงนี้ และตรงนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงปู่มั่นนะครับภายในมณฑปตรงนี้ครับ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระกรรมฐานสายป่าหลายรูปหลายองค์ครับ ผมก็กราบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอพรท่าน บรรยากาศเป็นวัดป่าครับ ตรงนี้เป็นพระธาตุเจดีย์คล้ายๆกับพระธาตุพนม รูปแบบของพระธาตุที่อีสานเนี่ยรูปแบบพระธาตุพนมเยอะจริงๆ สำหรับประวัตินะมีป้ายตรงนี้เป็นป้ายบนหินนะเขียนไว้ ว่าหลวงพ่อ ทิพยนต์จาริกธุดงค์มาจากฝั่งลาวมาถึงสถานที่แห่งนี้ตอนเย็น ได้พบพ่อกำนัน ให้กำนันอะไรอ่านไม่ออก เป็นกำนันแล้วกันครับ ซึ่งกลับมาจากประชุมที่อำเภอจึงได้นิมนต์ท่านพร้อมถวายที่ดินแปลงนี้ต่อมาเมื่อต้นเดือนมีนาคม 2518 ท่านได้ธุดงค์กลับมาพร้อมจัดสร้างเสนาสนะและวัตถุต่างๆที่นี่ครับอ๋อ พระมาจากประเทศลาวแล้วก็มาสร้างที่นี่ครับถือว่าสวยงามอย่างยิ่งเลยนะ โดยเฉพาะพระอุโบสถแล้วก็พระธาตุเจดีย์ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอเนี่ยสร้างลำบากมากจริงๆตรงนี้แม้ว่าจะอยู่ไกลสถานที่ในเมืองอ่ะ ไกลเมืองมากเลย แต่มีเจดีย์ขนาดนี้ได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลาบารมีพระธาตุนะสร้างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2553 ก็มากราบไหว้บูชาพระเจดีย์ตรงนี้ครับซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ ผมมาสะดุดคำไหว้ยอดพระธาตุเจดีย์ตรงนี้นะ เสตะฉัตตังภูมิพละรัชตังเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะ มีภูมิพละรัชตังเนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องจากว่าพอดีผมใช้ โกโปรอ่ะมันซูมไม่ได้อ่ะ จะเห็นตราสัญลักษณ์นะ ด้านบน เกี่ยวกับครบรอบการครองราชย์แน่ๆเลย กล้องผมก็ซูมไม่ได้เยอะด้วยกล้องถ่ายรูป จะเห็นอยู่ด้านบนครับ น่าจะเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยครับ น่าจะเป็นการ เกี่ยวกับการครบรอบการครองราชย์ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ ไม่รู้กี่ปี คงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าอันนี้แวะมาแบบไม่ใช่โปรแกรมครับจะกลับบ้านแหละเห็นเจดีย์สูงมากเลย ก็เลยแวะเข้ามาครับเงียบสงบ ที่วัดป่าธรรมนิมิตโพธิ์เก้า ครับเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับจะค่ำซะก่อนนะช่วงนี้ฤดูหนาวเดี๋ยวจะมืดเลย แต่ก็คุ้มค่าในการเดินทางครับ ผ่านตรงไหนก็แวะเลย ดูเวลา ก็ทำเวลาเหมือนกันนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ผมขับรถเข้ามานะ ยอดเลยอ่ะเป็นวัดป่า ต้องรีบเดินทางกลับแล้วครับดูจากระยะทางเนี่ยผมกลับถึงขอนแก่นเนี่ย อีก100 กว่ากิโลอ่ะมืดแน่